สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมพี่อ้วนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แสงวันชาแนลนะครับ วันนี้เราก็มีนัดที่จะไปแคมปิ้งนะครับ ที่จะไป แคมปิ้งกับ พี่คนหนึ่งนะครับ ที่เขามีช่อง YouTube นะครับ ช่องเสพธรรมชาติ by ธรรมรัตน์นะครับ ก็มีของก็จะนอนกันตรงบริเวณเบาะหลังนี่แหละครับ ก็อีกประมาณ สามสิบ โลนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆเราจะโทรหาพี่เบิร์ดอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่เบิร์ด
ครับ
ผมมาถึงตรงเซเว่นนี่แล้วครับ
อ๋อพี่พี่ตรงมาเลยนะครับตรงนั้นเขาเรียกว่าบ้านสันติสุขเดี๋ยวพี่พี่ตรงมาเลยตรงอย่างเดียวเลยครับเดี๋ยวมันจะผ่าน อ่า บ้านแปลงห้าอะไรเงี้ยผ่านธนาคารผ่านศูนย์อะไรที่มันมีร้านค้าเยอะๆพี่เข้าผ่านเข้ามาได้เลยครับ
อ๋อ ครับ เจอเจอกันที่นู่นเลยเนาะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ อ่า พี่เบิร์ดเขากำลังหามุมขยับนะครับ
โอเคพอแล้วเดี๋ยวจะลงไปในน้ำแล้ว พอแล้วเดี๋ยวลงน้ำ <laughs> ขึ้นไม่ได้ พอแล้วเดี๋ยวลงไปน้ำขึ้นไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวน้ำขึ้นทำไงอะ
น้ำไม่ขึ้นน้ำลง
โอ้ยจะกลัวน้ำขึ้นดิ
ไม่ลงมันไม่ขึ้นพี่เขาบอกน้ำลง
อ๋อ
น้ำมัน
นี่ครับพี่เบิร์ดอืม เบิร์ดกำลังหั่นแตงกวานะครับแล้วก็มี มีเป็นพวกหมูสไลด์นะครับ แต่เรายังไม่จุดเพราะมันจะร้อนมากเลย
ลื่นเลยครับหมูสไลด์ของเราจะลื่นเลย
ลื่นหัวแตกนะครับ
หิวมากเลยตอนนี้สั่นไปหมดแล้ว
นี่
เดี๋ยวเขาก็เอาขึ้นมาแล้ว
เราโชคดีมากเลยครับ เราเห็น
โอ้แต่ว่ามันเป็นปลาแบบไอ้นี่ทั้งนั้นเลยนะ
คุณลุงเขาไป
ปลาเนื้อ
ปลาแบบ
จับปลา
อ่อน
ปลาเนื้ออ่อนปลาราคาแพงทั้งนั้นเลย
มาปลาปลาเนื้ออ่อน
ครับ
อืม คุณน้าได้ปลาเยอะขนาดนี้เอาตังไปไว้ไหนเนี่ย
ไม่เยอะหรอกครับ นี่ไป
ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เรากินมื้อเย็นกันเสร็จแล้ว แล้วก็
Setting ห้องอาบน้ำ
กำลัง ติดตั้งห้องอาบน้ำก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเอาไฟมาส่อง ผมเอาไฟมาส่องอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เราใช้เป็น เต็นท์ห้องน้ำแบบนี้ครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับนี่คือ นี่ครับอาบน้ำนะครับ อาบน้ำกันข้างในนี้ อ่า ครับก็สำหรับที่นอนคืนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพัดลมอยู่นะครับ พัดลมนะครับแล้วก็นอนที่เบาะอย่างนี้นะครับ ก็อากาศไม่ร้อนนะครับ เพราะว่ามันจะมี ลมพัดจากแม่น้ำนะครับ แม่น้ำขึ้นมา ลมมันจะเย็นมาก แล้วก็เราใส่มุ้งครอบกระจกแบบนี้นะครับ ครอบเอาไว้ให้หายใจนะครับ มุ้งตะข่ายแบบนี้แล้วเราก็ลดกระจกลงแบบนี้นะครับ ก็นอนได้สบายเลยครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ก็เมื่อคืนเราก็นอนกันตรงนี้นะครับ ก็มีพัดลมนี้นะครับ แล้วก็ที่นอนนะครับ นอนด้านหลังรถนะครับ ก็ใช้มุ้งครอบเอาไว้นะครับ นี่ก็ชาวบ้านเขาก็ชาวประมงเขาก็มาหาปลากันแล้วนะครับ นี่ครับ เราจอดนอนกันตรงนี้ครับ เมื่อคืน โอ้นอนหลับสบายมากเลยครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่เบิร์ต
はい、ありがとう。
อาริงาโตะ <laughs> หลับสบายไหมครับ
บังคับ
อืม ถ้าถ้าได้ถ้านอนควรควรให้ผมห่างกว่านี้เนาะเสียงกลมันมันเริ่มเทิมเกินเนาะ
ดังครับ
ดังมากใช่ไหม
ครับ
<laughs> ครับ เดี๋ยวผมเตรียมกาแฟให้เดี๋ยวเรามา
สวย
กินกาแฟกันครับ คุณป้าพยายามสตาร์ทเครื่อง <laughs> อ่าเก่งเก่งสุดยอดเลยครับ วันนี้ได้ได้เยอะไหมครับ
เอาปลาตัวสองตัวนั้นให้พี่เขา
โอ้ยนี่มันปลาอย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับปลาเนื้อ
ครับปลาเนื้ออ่อน
เอา
อืม
อีตัวนั้นให้พี่เขาไป
ไหน
อีที่มันคู่กับตัว
อุ้ยพี่ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ <laughs> ไม่เอาละ <laughs> ทำไม่เป็น
ไม่มีอะไรพี่ผ่าอันนี้ออกเฉยๆทอดได้เลย
ก็ผ่าผ่าท้องมันออกแล้วก็ทอดได้เลยพี่
<laughs> อ่า ทอดทอดแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับผ่าท้องมันออกแล้วก็ทอดเลย
ครับ อ่า
เอาถุงมานะฟังเรือฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อันนี้คือมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหรอครับ
ใช่ครับมาที่พี่ถอยรถลงมาไง
ครับที่พี่ พี่มาผมยังเห็นพี่อยู่เลย
อ๋อ <laughs> ยังไม่ได้นอนอีก
ไม่ได้นอนนะครับ
<laughs> อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
<laughs>
ลองชิมดูพี่
นี่ครับเราก็ได้ปลาพี่เขาใจดีนะครับ
ไปถ่ายคลิปไปเอาของเขามาทำไม
พี่เขาให้มา
โคตรแพงเลยนะปลาเนี่ย
<laughs> ล่ะโอ้โห
ปลาเนื้ออ่อนแพงสุดแล้ว
ขอบคุณพี่มากๆเลย เขาบอกว่าเอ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 าไส้ออกแล้วก็ทอดได้เลย
โอ้โหเยอะแยะเลย
อืม
โคตรแพงอะพี่ปลาเนื้ออ่อน
เดี๋ยวโอ้โห
โลเป็นหลายพันนะ
อืมขอบคุณพี่เขานะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับดริปกาแฟดริปกาแฟกินกัน ก็จะเป็นขนมปังปิ้งนะครับ ปิ้งกันในรถเลยท้ายรถแล้วก็มีกาแฟ แล้วก็มีคุณพี่เบิร์ดนะครับ
ถ่ายใกล้ขนาดนี้มันไม่รูขุมขนออกไปหมดเลย
<laughs>
ผมจะกินแล้วนะผมจะกินหรือยัง
กินได้เลย
ผมไม่ได้กินแล้วผมจะโมโห
อืมผมเตรียมมาแค่นี้แหละ อิ่มไม่อิ่มก็ต้องอิ่มนะ
องุ่นมีนะองุ่นเย็น
อืม อืม ครับ แดดก็มาแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเก็บของแล้วก็กลับแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ